บ่อยลูกขึ้น
ละผาแดงพี่กันซาก็ซาเนอแต่กำนครเขตผาพงส่วนนครตีตาหลุดบ่มีคน เว้า สาวน้องไอ้น้องกะคนกินข้าวสิเดินดินธรรมชาติ คนนี้ยังสิไปหยาดบ่แม่นแนวน้ำพึ่งพอสิย่อยเถื่อละคัน สังขารคุณนอแต่งปันไผสิกันเกินกัน ปากคนงามสำคัญกว่าตีตาเอ้ยน้อยเห็นพอ สังขารข้อนอทรงสร้างพันหูตาลิ้นจมูกแขนขาผมเกตเก่าก็คือเจ้าบ่าวพี่ชาย สังเกตทักแล้วไปอายเป็นตานายถ้าเฮาดู ละเบิ่งจังหนึ่ง ดังก็เป็นสองหู ทั้งหูเป็นกุนสองทางข้างสีนั่นเนินแม่นบ่ได้มันงามอาย ซ้อมเบิ่งเด้อคุณพี่ ซ้อมเบิ่งยามเฮาตาย กับยามเฮาไปขี่พี่ผาแดงมองดีอย่าเฝ้าเว้าเฝ้าซา จมูกฟันหูตาลงมาขุนเล็บแขวเป็นของเป้ดอกเปื่อยพัง ละบ่มีไผสิอยู่ยังดินโลกแดนมนุษย์พี่เอ๋ยมีแต่ของสำรวจโคตการดอกไผ่นา สังขาราบ่เที่ยงมันมันแปรปูนหมุนต่าง30 ปีข้อข้างกะสิรู้ปลูกบำหลังกะโคตเด้อกงซ้ำพ่อป่านกุ้งดอกอยู่น้อง ผาแดงพี่บอกว่าอายและน้องเฮามันชาติพี่ดิบ อายจะลงงมงายนายสะอางเอ้ยนอทางน้อง สาวนครที่ตาปีตุภูมินห่องนครท้องบ้านน้องไอ วัดขยือโซไอสังขารปุ่นแตงแต้มก็คือบ้านบ่าวพี่ชาย การปลูกพี่เกษตรสวนปานฝ่ายทั้งหัวปานนาสวน บ่สมควรปานใดดอกไห้หน้าเด้อปีนี้ กะแต่ยังคอยสุขีราษฎรน้อลุงป้าชาวประดาพวกไพ สำหรับสาวน้อน้องไอ ยังหัวใจอยู่ว่างมีกระทั่งเด้อไฟกำผาพงกวางบ่าวพี่ชาย และมีไปหนอบ่าวพอห่างและพอใหม่ ลูกติด4 2 3พี่ผาแดงคนงามมีแล้วบ่เมียแพงผู้แต่งแรงง่ายเศร้า ถ้าบ่มีให้มาเอาไอสิไปหาให้ สาวนครที่ตาสิพ่อได้อยู่ดอกพี่ ละแต่สิหาดีๆงามคือจังพี่เว้าโลกานี้หากบ่มี ผาแดงพี่ เอาได้บ่คนขี้ลายผู้ซ้ำนี่มักบ่พี่ผาแดง ขั้นสิเอาซ้ำนี่บ่ต้องแย้งไปหาให้เมื่อยแขนนอแสนลาม สาวนครที่ตามันผู้สาวอึดเข่า มีแต่คอยาวยาวพ่อปานเสื้อนกกาเจ้า เบ้านครผาพงเขาบ่อึดดีดีมันคอสั่นจังโนเขา สุริยคำเสามันละเปียมบัพพตา เฮามาขึ้นหอปางราชธรรมนีแก้ว สุริยามันสนแสวขึ้นคอนแล้วเด้พี่ ถ้าผาแดงพี่ยินดีบ่รังเกียจไอ้น้องเชิญเมื่อห้องราชฐาน ดีหรือสัวเมื่อนำกันอยู่บ้านถ้าหากไอใจประสงค์ หรือพี่ลงความเห็นจังใดก็ตามอาย หงไอ้หง เจ้าพวงคำภายบ่ไกลหนองดีบุงบ่มาลงทงกวงก็ตามแท้เอ้ย แต่พี่ชาย น้ำเอ้ยน้ำท่วมทุ่ง ถ้าหากว่า บ่าวผาพงพี่บอกกา มาสวมสิน บ่าวพี่ชาย เอ้ นา ผาแดงพี่กลับขึ้นมาก่อนอาย มาเว้าใหม่ใจหนา มากบ่ลงความเห็นบ่อนสิเป็นเอ้ยนอตาได้ ผาแดงไก่นอเมือห้องเมืองผาพงนครทอง อย่าลืมน้องผานางไอ ผาแดงเอ้ยหาไปพ้อผู้ใหม่ ผาแดงอายอย่าเว้าเอาไผเข้าดอกก่อนนาง ละคันว่าเก้าสิห่าง 10 สิห่าง ให้ห่างให้นาสวน ส่วนว่าสองคนเฮาอย่าสู่มีทางห่าง ละเมืองนครสีตามันบ่กลายเป็นสร้าง น้ำสมุทรสงครามมันบ่อ่อนเป็นหบุง โอ้ยคุณพี่แม่น้ำในลำโขง มันบ่บกขาดแห้ง ตะวันอ้ายพี่อย่าไล่ ผาแดงพี่อ้ายมาเก็บดอกไม้นำน้องอ้ายพอเพียงก่อ เก็บดอกยอพอเพียงกก มาห่วมนางแต่ความเว้า สุริยามันสนเศร้าลงบังเขาคันลับป่า สาวน้องไอกลับคืนเมือปางป่า แบกความรักไปกอมกูมมโนเศร้าเอ้ย ห่วงบ่ลืมเอ้ย มโนเศร้า ห่วงบ่ลืมเอ้ย เอ้ย นา